สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 44 นะคะ ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ หากพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 097-986-6621 นะคะ ถ้าแอดไลน์ไปแล้วนะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปผู้หญิงถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อสียีนนะคะ พี่ๆ พระทุกองค์ในวันนี้นะคะ 300 บาทรวมส่ง EMS เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆ หากพี่ๆท่านใดนะคะ อยากเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถขออนุญาตบวกเพิ่ม 60 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 60 บาทนะคะ พี่ๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็บอกชื่อ EP แล้วก็ตามด้วยองค์ที่เท่าไหร่นะคะ ที่หนูพูดให้นะคะ ค่ะเรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ องค์แรกนะคะ องค์แรกไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ ถ้าวันนี้ไม่ทราบที่เยอะหน่อยต้องขออภัยนะคะ องค์นี้นะคะไม่ทราบที่นะคะ เหมือนเขียนพ.ศ. 2458 นะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองหนูก็ไม่ทราบนะคะ เขียนพ.ศ. 2459 นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามนะคะ เขียนว่าพระพุทธโสธรนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่สามนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ เขียน 2519 นะคะ ค่ะหลวงพ่อคูณองค์ที่สี่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเขียนว่าพระวิบูลย์วชิรธรรมนะคะ วงเล็บอุตตโร ที่ระลึกปลอดภัยนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6หลวงพ่อคงนะคะ ค่ะหลวงพ่อคงองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7 <coughs> ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเหมือนเขียน 2,400 ไม่รู้ 66 หรือเปล่านะคะพี่ๆขออภัยนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ค่ะองค์นี้พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่ 9นะคะพี่ๆ <laughs> ต่อไปนะคะ องค์นี้เหมือนเขียนว่าหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆ ค่ะองค์นี้หลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆองค์ที่9องค์ที่10นะคะองค์ที่10ต่อไปองค์ที่11ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่11นะคะเป็นองค์เล็กๆนะคะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13หลวงพ่อวัดใต้นะคะ หรือว่าหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ 2490 อ๋อ เขียนว่ามรณะ 2490 ค่ะ องค์ที่13นะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่14 <coughs> หลวงพ่อทบในกรอบนะคะ ค่ะหลวงพ่อทบองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15พระครูอนุรักษ์วรคุณนะคะ พระครูอนุรักษ์วรคุณองค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16พระปิดตาเหมือนกันนะคะพี่ๆองค์ที่16องค์ที่16พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้นะคะ องค์ที่16นะคะพี่ๆ16นะ องค์ที่16ต่อไปองค์ที่17นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่17นะคะ ไม่ทราบที่ ต่อไปองค์ที่18ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ค่ะองค์นี้ไม่ทราบที่องค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19ไม่ปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่ ค่ะองค์นี้นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20นะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นองค์เล็กๆนะคะ อันนี้องค์นี้เหมือนมีพี่คนนึงถามมา แต่ว่าตอนนั้นหนูคิดว่าปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็หาเบอร์ติดต่อกลับไม่ได้นะคะ ตอนนั้นคิดว่าปิดไปแล้วก็เลยบอกพี่เขาไปว่าปิดไปแล้วนะคะ แต่ความจริง น้องหลวงพ่อจงองค์นี้ยังอยู่นะคะ เป็นองค์เล็กๆนะคะพี่ๆ ค่ะหลวงพ่อจงองค์เล็กๆนะคะ องค์ ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่20นะคะ เอ๊ะ องค์ที่21ค่ะพี่ๆ องค์ที่21นะคะ ไม่ทราบที่ ต่อไปองค์ที่22หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่22หลวงพ่อเงิน ในกรอบนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ 2506ค่ะหลวงพ่อเงินองค์ที่22นะคะ22 <laughs> ถ้าพูดไม่ชัดขออภัยนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่23นะคะ23เขียนว่าสมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสี สว่างวงศ์นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่23นะคะ23ต่อไปองค์ที่24 24หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่24นะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่25นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่า วัดช่องแคนะคะ ค่ะ องค์นี้เขียนว่า เอ้ย องค์นี้องค์ที่25นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่26องค์ที่26เขียนว่าหลวงพ่อ ในงานหล่อรูปหลวงพ่อวัดแจ้งนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่26นะคะ ต่อไปองค์ที่27หลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมองค์ที่ 27 นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ 28 นะคะ องค์ที่ 28 ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่ 28 นะคะ ต่อไปองค์สุดท้ายนะคะ พร้อมสร้อยนะคะ หลวงพ่อทบในกรอบพร้อมสร้อยนะคะ เขียนว่าวัดจันทนิมิตรนะคะ พร้อมสร้อยนะคะ สร้อยจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ หลวงพ่อทบ ถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรมาได้เลย 300 บาทรวมส่ง EMS ทุกองค์ ถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางบวก 60 บาท ไม่บวก 60 บาท ไม่ว่าจะกี่องค์ก็ 60 บาทนะคะพี่ๆ <coughs> วันเวลาลงคลิปนะคะ ถ้ามีพระหนูก็จะลงทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะ ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ 1 ทุ่มบวกลบนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ